สวัสดีครับทุกคน ในตอนนี้เมือง Natlan มีตัวละครออกมาให้เราเล่น 3 ตัวแล้วนะครับ สำหรับผู้เล่นสายฟรีหรือใครก็ตามที่มีเพชรไม่พอที่จะเปิดตู้อาวุธ ก็คงต้องใช้วิธีการคราฟอาวุธประจำเมืองกันไปก่อนนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเอาแปลนอาวุธของเมือง Natlan กันนะครับ ร้านขายอาวุธของเมือง Natlan จะอยู่ที่สเตเดียม โดยให้เราวาร์ปมาที่หน้าทางเข้า หลังจากนั้นตรงเข้าไปตรงกลาง แล้วเลี้ยวเข้าประตูนี้ไปครับ คุยกับช่างตีดาบ และเลือกหัวข้อซื้ออาวุธนะครับ แปลนของอาวุธทั้ง 5 ประเภท ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ โดยเราจะต้องใช้ของต่างๆจากเมือง Natlan มาแลก ก็จะมีตามนี้ครับ Ember Core Flower Carcahus Spinel Candle Cap Mushroom Grain Foot และ Condensed Crystal โดยพืชทั้ง 5 ชนิดนั้น เราต้องการทั้งหมดอย่างละ 20 อัน ส่วนคริสตัลต้องใช้ทั้งหมด 50 อันครับ ซึ่งของทั้งหมดนี้ เราไม่จำเป็นต้องรีบไปหา จนถึงขั้นที่ว่าเราต้องวิ่งไปเก็บตามแผนที่นะครับ ให้ใช้ฟังก์ชันการออกสำรวจที่คุณแคทเธอรีนจะสบายกว่า เพียงแค่ส่งคนไปสำรวจ 20 ชั่วโมง ก็จะได้ 8-12 อัน ใช้เวลาแค่ 2 วันครับ จะได้ของมาพอที่จะแลกแปลนอาวุธแล้ว แต่จะติดนิดนึงครับ ตรงที่ Candle Cap Mushroom ไม่มีอยู่ในการออกสำรวจ ดังนั้นเราจะต้องไปเก็บกันเอง ซึ่งก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าเห็ดตัวนี้มันขึ้นอยู่แทบจะทั่วเมือง Natlan เลย ในแต่ละวันที่เราเข้ามาเล่น ถ้าเราเจอก็ค่อยๆเก็บไป ไม่นานเดี๋ยวก็ได้ 20 อันเองครับ และอย่างสุดท้ายก็คือ Condensed Crystal อันนี้เราจะเจอมันอยู่ในเมืองฟอนเทนกับ Natlan นะครับ วิธีการหาตำแหน่งของมันก็คือ ให้ไปคุยกับช่างตีดาบประจำเมือง แล้วเลือกหัวข้อเกี่ยวกับเหมือง ช่างตีดาบจะทำการมาร์กตำแหน่งของคริสตัลให้เราครับ และในที่สุด พอเรารวบรวมของได้ทุกอย่างแล้ว ก็ให้ไปทำการแลกที่ร้านขายอาวุธได้เลยครับ และทุกคนยังจำที่ผมบอกได้ไหมครับ ว่าเราไม่ต้องรีบไปเก็บของเพื่อที่จะเอามาแลก เหตุผลคือนี่เลยครับ คือต่อให้เรามีแปลนอาวุธแล้ว เราจะยังไม่มี prototype ที่จะใช้เป็นส่วนประกอบในการสร้างครับ เพราะว่าเจ้าตัว prototype นี้ มันจะ drop จากการสู้บอสรายสัปดาห์ของเมือง Natlan เท่านั้น ซึ่งตอนนี้บอสยังไม่มีในเกมนะครับ แต่ว่ามันจะมี prototype อาวุธที่จะอยู่ใน Battle Pass ด้วย1อัน ซึ่งส่วนตัวผมนั้นไม่ได้เติม Battle Pass ก็เลยไม่แน่ใจครับว่า prototype เซตนี้จะมีให้เลือกหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแค่ prototype 2เซตเก่า ซึ่งถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้ผมรบกวนบอกหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะก็ตังหงิดตังหงิดใจเหมือนกันครับว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ เพราะตอนที่ไปเมืองซูเมรุครั้งแรกก็โดนไปทีนึงแล้วครับ อุตส่าห์เก็บ prototype มาอย่างเยอะ พอมาถึง อ้าว ต้องหาใหม่ แล้วพอมา Natlan ก็โดนอีกรอบ ก็แอบเซ็งไปนิดนึงครับ แต่คิดในแง่ดีก็ถือว่าเราได้เตรียมตัวล่วงหน้าก่อนที่ของจะมาแล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องขอจบเนื้อหาในคลิปนี้แค่เพียงเท่านี้ดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ